เส้นทางชนบทในเมืองท่าแขกและม่วนสป.ลาวครับกับบรรยากาศวิวธรรมชาติพันล้านครับพี่น้องครับอยู่ริมทานสายน้ำโดนครับสายน้ำเชื่อมต่อจากท่าฝรั่งครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศสวยๆครับในช่วง พายุฤดูร้อนเข้าที่เมืองท่าแขกและม่วนสป.ลาวครับ อลังการเลยครับพี่น้องวิวหลักล้านครับ งามเทงามว่าท่าฝรั่งท่าบ้านเพาะบ้านนายโยครับ เลี้ยวซ้ายไปท่าบ้านพอกเป็นบ่อนท่องเที่ยวชนบทอยู่กลางป่าครับพี่น้องเขาจะไปบ้านอย่างพระเจ้าทางไงพี่น้องนี่ ไปตามหาหมอกตามหาธรรมชาติความเย็นสดชื่นครับ แค่ขมาในนี่วิวแห่งงามครับ จุดนี้อยู่ห่างจากท่าแขกประมาณ17 กิโลเมตรครับ เป็นหมู่บ้านชนบทอยู่กลางป่าภูเขาเลยครับพี่น้องแล้วก็เป็นภูเขาที่แบบมีวิวอลังการพันล้านเลยครับ โอ้โหวิวพันล้านเลยพี่น้อง สวยงามเลยครับ มาพบกับนักเรียนการเลิกเรียนพอดีครับพักเที่ยงอย่างมากินข้าวครับ สบายดี ธรรมชาติครับวิวสวยๆครับ สบายดีเปียกมาเลยเนาะ <laughs> นักเรียนเลิกเรียนครับพักเที่ยงยังมากินข้าวครับ สบายดีสาวท่าแขกสบายดี น่ารักครับน่ารักมาก ครับฝนตกเมื่อกี้ยังนักเลยครับน้ำจนท่วมจนคังครับ นี่คือพายุฤดูร้อนครับที่เมืองท่าแขกครับ ครับอยู่อากาศแท้ครับ สบายดี โอ้น่ารักมาก ครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศของวิวธรรมชาติภูเขาหินปูนครับ อยู่ข้างหน้าของโรงเรียนประถมสมบูรณ์นายอครับ นี่คือหมู่บ้านกลางป่าธรรมชาติชนบทวิวภูเขาสวยๆงามๆครับ อลังการแห้งพี่น้อง บรรยากาศวิวธรรมชาติงามหลายครับนี่อยู่สามแยกหน้าโรงเรียนบ้านนายอครับ เป็นโรงเรียนอยู่กลางป่าภูเขาหินปูนเลยครับพี่น้องธรรมชาตินี่โคตรสวยงามอลังการเลยครับพี่น้อง สวยงาม360องศาเลยครับ จุดนี้อยู่ห่างจากท่าแขกประมาณ 17-18 กิโลเมตรครับเป็นหมู่บ้านน้อยอยู่กลางป่าธรรมชาติครับ อยู่แถวๆท่าฝรั่งครับ บรรยากาศครับวิวหลักล้านเลยครับนี่คือสามแยก แถวหน้าโรงเรียนบ้านทอกนายโยครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชนบทกลางป่าภูเขาวิวภูเขาหินปูนจุดนี้ครับสวยงามหลายครับพี่น้องในช่วงนี้ก็ฝนตกพายุฤดูร้อนเข้าครับพี่น้องบรรยากาศนี่ถือว่าสวยงามในการเดินทางและก็คุ้มค่าในการตากฝนลุยฝนเลาะเที่ยวตามหมู่บ้านชนบทที่เมืองท่าแขกครับพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านแล้วก็ไป กินข้าวเที่ยงกับชาวบ้านครับพี่น้องไปกันเนาะครับ โอ้สอดวิวงามพี่น้องเลยนะ เมฆนะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านครับบ้านนายโยครับพี่น้อง บ้านพอกนายโยเป็นหมู่บ้านอยู่ที่กันเลยครับ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านครับพี่น้อง ยังแบบเป็นทิศทุรกันดารอยู่ครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศที่หมู่บ้านนายอครับพี่น้องครับบรรยากาศในช่วง ฝนพายุฤดูร้อนเข้าครับพี่น้องหลังจากฝนตกกับวิวธรรมชาตินี่สวยงามหลายครับ ยังเป็นแบบหมู่บ้านยังชนบทอยู่ครับพี่น้องเป็นวิถีลาวที่กลางป่าที่มีวิวอลังการพันล้านเลยครับ หมู่บ้านนี้สวยงามแฮงครับ โอ้สวยงามแฮงพี่น้องเอ้ยข้างหน้าบรรยากาศนะ